หยาด ย้อย เอาอะไร กินไหม หิวไหม หิวยัง หิวยังหยาด หืมหิวไหม หิวรอแป๊บนึง เวฟปลาทูอยู่ รอแป๊บนึงนะ น้อยมานี่มา น้อยมานี่เร็ว เออเรียกหมาแมวมา
ตาเราอะ
อุ้ยควายเอ้ยยังไม่ทันได้มองเลยมึงก็
ถ้าคุณหนูนะ